ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องเพื่อนทางช่อง YouTube นะครับทางเพจทางรัฐทางกลุ่มต่างๆกันแล้วกัน ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับผมเองครับ อันหน้าหน่อยๆก็ให้ได้เต็มอุ้มเด้อผู้ข่าเลย ครับขอบคุณ นะครับ ทีมงานจากจังหวัดเพชรบุรีก็แล้วกันพี่น้องนั้น ครับ พี่ก็ขอ กราบประทานอภัยนะครับ ทีมงานรถเกี่ยวจาก จังหวัดเพชรบุรีพี่น้อง ขอบคุณ ครับเตหวด นะครับเตหวดเจติ๋มเพิ่นนะครับขอบคุณป๋าเอืองเด้อบ้านตุงสแกกันแล้วกัน นะครับ ได้รับอนุญาตจากเจ้าของรถเรียบร้อยเรามาทำนะครับ ถ่ายทำลงช่องลงเพจต่างๆกันแล้วกันนะครับ ช่องสมชายหลักสนามเด้อพี่น้อง ครับหน้า อยู่นี่พี่น้อง บ่ได้ตัวจักปีพี่น้องหน้าหาอะไร ปีกายนี่ปี2562ก็แล้วกันได้เขาประมาณ300กิโลนี่แหละ นะครับปีนี้ โอ้ยได้ตันผมก็ดีใจแล้วนะครับบ่ตามซื้อ ป เจริญการช่างกันแล้วกันพี่น้องภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออก เอาเลย ปเจริญการช่างพี่น้องเนาะภาษาอังกฤษผมอ่านบ่ออก <laughs> จบป.3 ครึ่งกันแล้วกัน ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมพี่น้อง ขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่ม312คนบอก กับขอบคุณ ทั้ง39กลุ่มกันแล้วกันเนาะ กลับมาเด้อขวัญเอ้ยพี่น้องปีนี้ได้เกี่ยวของพ่อท่านคำ ครับพี่น้องคลิปนี้คลิปไม่คลิปสดเกี่ยวข่าวสด เวลาขณะนี้ 14:54 6 วินาทีกันแล้วกัน วันพฤหัสบดี ที่ 12 ข้อย่อครับพฤศจิกายน 2563 นะครับ นี่เป็น นะครับในพื้นที่บ้านทุ่งสะแกหมู่ที่ 13 กันแล้วกันนะครับผมเจียวผู้แรกกันแล้วกันเด้อพี่น้อง หมายถึงว่าผมเป็นเจ้าของหน้าได้เจียวเขาก้อนหมูปีนี้มาเด้อเพื่อนเอ้ย อีก3 มื้อ 4 มื้อนี่ อีก5 มื้อนะครับแย่กันเขาจิ้วรถเจียวกันแล้วกัน เอาพี่น้องก็ได้ทราบข่าวว่าเนาะเอาเขากินเขาสดนะเขาสดกิโลละ9 บาทกว่าปะนะ เอา ณวันนี้วันที่ 12 พย นะครับณมื้อนี้เด้อพี่น้องคลิปไม่คลิปสด9 บาทกว่าพี่น้องคนขายเซี่ยวๆมัน นี่พี่น้องขายมาบางหันได้เงินแสนกว่าบาทเอาดีใจนำกันแล้วกัน ช่วงนี้มือนี้ นะครับย้ำนะครับณวันที่12เพิ่นบ่เลือกเขาพนะหมายถึงลงสีเด้อพี่น้องเอา ขอบคุณป.เจริญการช่างกันละกัน กับทีมงานรถเกี่ยว มาตรฐานสากล
ขอเสียงแฟนๆรุ่งโรจน์หน่อยครับ
ป.เจริญการช่างมาจากจังหวัดเพชรบุรี กับทีมงานมาตรฐานเกี่ยวเก่าเดี๋ยวผมมาโอเคอยู่ครับ พี่น้องอยากเกี่ยวจองคิ้วได้เขาคิ้วรอ ยังคือว่าล่อหันบ่ล่อกับบ่ได้คิ้วง่าย ตั้งแต่ไปหาหมอยังรอคิ้วพี่น้อง บ่ได้ไปหาหมอไปธนาคารเนาะ ต่างๆรอคิ้วเหมือน บ่ต้องว่าธนาคารนะครับแม้แต่ถึงเหียอยู่ฝ่ายน้ำล้นก็รอคิ้วครับ ครับนี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอมือถือก็แล้วกัน ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ไม่คลิปไม่สด วันที่ 12 พฤศจิกา 2563 วันพฤหัสบดีอ้าวพี่น้องเข่าเก้าบาทพัวบานาเข่าสด เกี่ยวแล้วเอาไปขายเลยในช่วงนี้มือนี้ละ แต่ว่ามืออื่นมือเฮือต่อไปบ่รับประกันว่าสิจักบาท ผมก็ดีใจน้ำเนาะผู้เป็นมีหน้าได้ขายเขาเด้อ ย้ำอีกทีครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่น้อง ที่เกียรติกดติดตามทางช่องสมชาย หลักสนามกันแล้วกันว่าที่เป็นเพจเป็นไลน์เป็นกลุ่มทั้ง39กลุ่ม ครับในกลุ่มผมก็308คนโทษครับ313หรือ14คนนี่แหละกลุ่มสมชาย หลักสนามรักทุกคนกันแล้วกัน ผู้ที่เอาจีบลงช่องผมเด้อนะครับ ผมมึงแล้วก็โอเคดอกขายของก็ขายไป กับไลฟ์สดในกลุ่มกับว่ากันแต่ว่าให้อยู่ในเขตของชุมชนก็แล้วกันเด้อ ใช้ถ้อยคำที่สุภาพในกลุ่มก็แล้วกัน เพราะว่าผมเป็นเจ้าของกลุ่มผมดูแลกลุ่ม ขายของก็ขายได้พี่น้องอะไรสักอะไรได้อยู่ ขอความกรุณาให้บอกกันแบบสุภาพเนาะ ผมจะดูแลกลุ่มให้ดีที่สุดกันแล้วกัน ปีกายเนี่ยได้300กิโล 300กว่านี่แหละ แต่พ่อกับบ้าเมือนรถสองแถวน้อยปิกอัพน้อยเนาะ ปีนี้อันใดพวกอุ่นหัวพี่น้องเลยดีใจยังคักเลย นี่คือภาพสดเสียงสดถ่ายสดเป้าสดพี่น้องข้อแหบ สดสดอ่อนๆ ขอบคุณนะครับป๋าเอื้องเสียหัวเจียติ๋มที่จัดคิวให้ก้อนมูว่าฉัน ก็พอตามซื้อก็อาศัยเพิ่น พอที่เป็นย่าม กับไถหูไถดาอันเดียวกันนะครับ ไถว่านก็ใส่เพิ่นนั่นแหละ เอา เป็นว่าน้ำพึ่งเลือเสือพึ่งฟ้ากันแล้วกันเนาะ ครับกำลังใจไม่ใช่ยาแต่มีค่ามหาศาลกันแล้วกัน ด้วยความเคารพเจ้าของภาพและสถานที่คือเก่า ได้รับอนุญาตจากป.เจริญการช่างมาจากจังหวัดเพชรบุรี ทีมงานรถเกี่ยวมาตรฐาน ผมว่าโอเคเยอะครับ ทุกอย่างไม่มีเต็มร้อยพี่น้องแต่ก็ต้องยังว่า 99.99% พะนะ ครับ สิบ่ให้เฮียสิบ่ให้เหลือจักห่วงก็เป็นไปบ่ได้พี่น้อง เป็นว่าตั้งแต่เขาใส่ปากกันยังเฮียบ่ซั่น ขอบคุณเสียงเสน่ห์มิวสิก ขอบคุณสวัยเสน่ห์วงกันละกัน ปอใหญ่หือเศร้า อันสนิทเศร้า นะครับคุณสนิทชาลีกันละกันเด้อ ฝากไปบอกผู้อยู่บ้านผู้อันผาด่างไปทานเนี่ยเด้อ พี่น้องบัดว่าเฮ็ดหน้าเนี่ยครับได้หน่อยได้หลายปานใดก็ซ้ำกำไรเหมือนเป็นว่า ยิ่งผมปีนี้จ้างอย่างเดียว จ้างตั้งแต่ไถหุด ไถวานจ้างหอดวาน นะครับจ้างวานปุ๋ยวานต่างๆ พี่น้องแม่ตาเจียวอยู่ในขณะนี้ผมก็ว่าจ้างคนไปแล้วครับจ้างเสียวินเจแมวไปแล้ว เพราะว่าเบ็ดเสียเอาขึ้นเล่าให้พร้อมมาสั่นเพิ่นว่าสีให้น้ำบ่สองสอบกันอ้าวยังดีแห้งแล้วว่าสั่นครับ นี่คือเรื่องจริงครับเรื่องจริงผ่านจอมือถือกันแล้วกันเนาะ ปอเจริญการช่างกันแล้วกัน มาจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับถามเพื่อนแล้ว เพิ่นว่าด้วยรักและผูกพัน เราคนไทยย่อมไม่ทิ้งกันมาสั่น ว่าเจียวว่าเขาจะได้เครื่องอุ้มหรือพี่น้องจะไม่ได้เต็มซะบ่เนี่ย ครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณปอเจริญการ ช่างกันแล้วกัน ครับที่อนุญาตให้ผมในท้ายทำวิดีโอลงช่องกันแล้วกันเด้อ นะครับถามเพื่อนแล้ว ไม่สงวนลิขสิทธิ์มานะ มาจากจังหวัดเพชรบุรีกันแล้วกัน พี่น้องลมแห้ง แต่ผมก็ดีใจแบบก้อนอยู่ดอก คาดว่าจะได้หลายก็ปีไก่เนี่ยอยู่ดอกคือ นะครับ เป็นว่าได้หน่อยได้หลายก็ดีใจเหมือนละพี่น้องเพราะว่าหน้าเจ้าของ แต่ว่าเสียภาษีให้หลวงให้รัฐคือเก่านั่นละเอา ปัดภาษีมันบ่ลงจักเทีย นะครับปัดราคาเขาราคาต่างๆมันลดลงลดลงเนาะ สู้ครับสู้สู้ก็แล้วกัน นี่คือ พื้นที่ตำบลศรีสว่างพลตาร้อยเอ็ดเขตภาคอีสานกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือกันแล้วกันพี่น้อง ผมขออนุญาตนะครับ คลิปนี้ ตัดไว้ก่อนเนาะครับ ครับแต่ถ้ามึงว่าหลังจากเกี่ยวแล้วนี่หน้าหาอะไรจะได้พ่อ อุ้มบ่ อันเก่างามก็จะได้อุ้มกลัวได้ดอกนะครับอันนี้ก็ธรรมดา ส่วนสำหรับตัวผมนี่เป็นได้ว่าพ่ออุ้มผมก็ดีใจดอก เพราะว่าปีกายในประมาณ300กว่ากิโลเนี่ยนี่แหละ ก็ได้ไปขายดอกขามึงเอา ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กันแล้วพี่น้อง นะขอบคุณหลายๆครับ คลิปนี้ขออนุญาต จบไปก่อนครับ เดี๋ยว ติดตามคลิปต่อไปพี่น้องกดติดตามไปเลยว่าเขาหน้าหาอะไรจะได้หลายปานไหนเนาะครับ ขอสวัสดีไว้ก่อนครับ สวัสดีครับผม